ร่วมสนับสนุนโดย
High Balance รักตัวเองมาก ๆ นะ โทรสั่งได้เลยที่ 02 217 1888
เรียกว่ามีผลงานออกมาให้แฟนๆ ได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับต้อยหมวกแดงล่าสุดปล่อยซิงเกิลใหม่ย่านฝนตกหำออกมาเอาใจแฟนๆ แล้ว ยังนำซิงเกิลฮิตซิงเกิลแจ้งเกิดของตัวเองอย่างอย่าขอหมอลำมาทำเวอร์ชั่นใหม่ด้วย แถมยังเตรียมผุดธุรกิจใหม่เสริมอีกด้วยจ้า
ต้อยหมวกแดงสวัสดีครับวันนี้มีเพลงใหม่ล่าสุดนะครับ ชื่อเพลงย่านฝนตกคำนะครับเป็นเพลงสนุกสนุกนะครับ จากฝีมือการเขียนของอาจารย์สุริยันปากศรีแล้วก็เรียบเรียงดนตรีโดยอาจารย์สวัสดิ์สารคามนะครับซึ่งเป็นเพลง สนุกสนุกนะครับในสไตล์แบบฉบับของต้อยหมวกแดงนะครับและก็อีกเพลงหนึ่งใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นเพลงเก่าเก่าแต่ว่าใหม่ล่าสุดนะครับเพลงอย่าขอหมอลำนะครับมาในเวอร์ชั่นรถแห่นะครับสนุกสนานแบบฉบับของต้อยหมวกแดงนะครับชื่อเพลงอย่าขอหมอลำสายแห่นะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้นะฮะเป็น กระแสเรื่องของรถแห่กำลังมานะครับก็เลยอยากเอาเพลงอย่าขอหมอลำเนี่ยซึ่ง เวอร์ชัน original เนี่ยจะช้าๆนิดนึงก็เลยจะมาทำให้เป็นเร็วขึ้นนะครับเป็นเวอร์ชันรถแห่เล่นแบบสบายๆง่ายๆนะสนุกสนานได้เต็มที่ก็เลยเป็นที่มาของอย่าขอหมอลำสายแห่ครับ
อีกอย่างหนึ่งหนูรู้มาว่าพี่จะมีเขาเรียกอะไรกิจการเพิ่มในปีหน้า
ภายในปีหน้านะครับผมก็จะมีกิจการเพิ่มแล้วเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนชอบทานอาหารนะครับแล้วก็ชอบทำอาหารโดยเฉพาะอาหารอีสานนะครับและก็ปีหน้าก็มีโอกาสได้ ย้ายเข้าบ้านใหม่นะครับผมก็เลยคิดว่า ในบ้านเนี่ยต้อยหมวกแดงควรจะมีครัวหมวกแดงนะครับครัวหมวกแดงต้อยตำแซ่บอาหารอีสานเดลิเวอรี่นะฮะซึ่งในหมู่บ้านเนี่ยก็จะมีประมาณ800หลังคาเรือนนะครับฉะนั้นผมก็มองว่าเอ๊ะถ้าเราทำอาหารอีสานที่เราชอบกินเนี่ยผมก็จะแนะนำให้เพื่อนบ้านได้รับประทานก่อนนะครับโดยโทรสั่งนะครับ add ไลน์กันโทรสั่ง นำส่งเดลิเวอรี่เลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็น ธุรกิจแบบ เขาเรียกว่าในครัวเรือนนะฮะแล้วก็โอกาสต่อไปก็จะเชิญชวนแฟนเพลงเพื่อนพี่น้องนะครับไปเยี่ยมที่บ้านแล้วก็ทานอาหารกินอาหารกันนะครับยังไงก็ฝากแฟนเพลงนะครับยังไงเราติดต่อกันได้มีโอกาสได้ไปเจอกันได้ไปทานอาหารด้วยกันนะครับ ครัวหมวกแดง
โอ้โห เรียกว่าขยันสุดๆไปเลยค่ะ ข่าวลูกทุ่งขอให้ทุกๆกิจการเฮงๆรวยๆนะคะ
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย